ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ ตำรวจไซเบอร์ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แจ้งเตือนภัย ห้า หน่วยงาน ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักแอบอ้างหลอกให้กลัวลวงให้โอนเงิน และ ห้า หน่วยงานที่แก๊งดูดเงิน มักแอบอ้างหลอกให้กดลิงก์ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงิน ท็อป ห้า หน่วยงานที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์แอบอ้าง มีดังนี้ หนึ่ง ตำรวจ สอง ธนาคาร สาม ค่ายมือถือ สี่ การไฟฟ้า ห้า ศุลกากร ต่อไปหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างแล้วหลอกติดตั้งแอปดูดเงินมีดังนี้ หนึ่ง การไฟฟ้า สอง บริษัทขนส่ง สาม กรมที่ดิน สี่ กรมบัญชีกลาง ห้า แพลตฟอร์มขายของออนไลน์ ข้อมูลณวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน ประชาชนสามารถโทรปรึกษาสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วน โทร หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ